ผมถามมันว่าเงินผมหายไปไหนไหนบอกว่าตรวจสอบได้เงินในบัญชีจะไม่ถูกถอนไป มันบอกว่า คุณ ไม่โอนมาให้ผมผมเลยโอนเอง
น้องครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกหลอกไปมันเป็นยังไงครับ
ก็คือว่าเขาโทรมาครับเขาว่าผมอะ มีบัญชีทั้งหมดอะ3บัญชีซึ่งบัญชีนั้นอะ มันเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินครับ การฟอกเงินและก็การค้ายาเสพติด ครับ ทีนี้ผมก็ปฏิเสธว่าผมไม่มีแค่2บัญชีแล้วบัญชีที่ว่าผมมีหลายบัญชีมาจากไหน เขาก็อ้างบอกว่าเป็นบัญชีของผม
อืม
ผมก็ปฏิเสธไปครับ
อืม
แล้วเริ่มสงสัยเลยไหมครับ
ก็สงสัยครับสงสัยว่าบัญชีเนี่ยผมไม่ได้เปิดแล้วมันทำไมเป็นชื่อผมว่าเปิดบัญชีเขาบอกว่ามันมีเงินในบัญชีทั้งหมดอะ9 ล้านบาท
อืม
มีเงินเข้าออกแบบผิดสังเกตนะครับ
อืม แล้วเรามาโดนโอนเงินออกไปได้ยังไงทั้งๆที่เราไม่รู้ตัว
คือว่าเขาที่แรกอะครับเขาอ้างว่าเป็นตำรวจ เขาจะให้ผมโอนเงินไปให้เขาในบัญชีกลาง กรมตำรวจเนี่ยนะครับแต่ผมก็เอะใจไงผมไม่ได้โอนให้เพราะผมกลัวมิจฉาชีพ
อืม
ครับ พอผมไม่โอนให้ทีนี้เขาก็บอกงั้นก็ ถ้าน้องบริสุทธิ์ใจอะน้องต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจนะ
อืม
ผมก็ให้ความร่วมมือครับผมบริสุทธิ์ใจอะผมเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
เขาก็บอกมีวิธีหนึ่งผมก็ถามเขาว่าวิธีไหน เขาก็ ให้ผมมาถ่ายรูปบัตรประชาชนหน้าหลัง ส่งมาให้เขาครับ
อืม หลังจากนั้นก็ ให้ทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นเขาก็ส่งเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ ที่ผมกล้ากดกรอกข้อมูลไปครับผมเห็นโลโก้มันเป็นโลโก้ของตำรวจครับ
อืม
ใช่ผมก็เลยกล้ากรอกข้อมูลไป
แล้วมันมาจบที่การเงินออกไปในบัญชีได้ไง
อันนี้ผมไม่รู้เลยครับว่ามันออกไปได้ยังไง
คือเราก็ไม่ได้โอนใช่ไหม
ไม่ได้โอนแน่นอนครับผมไม่ได้โอนผ่านแอปเลย
อืม
ครับ แต่พอผมคุยอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ยผมวางสายไปครับ แล้วผมเข้าไปดูในแอปบัญชี บัญชีผมเงินเหลือ เงินหายหมดเลย
อืม
มีอยู่ไม่กี่บาทเอง ผมก็เลยสงสัยทีนี้ผมก็เลยโทรไลน์กลับไป
อื
ถามว่าไหนบอกว่าเงินผมจะไม่ถูกถอนไงจะตรวจสอบไปเฉย เขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะตรวจสอบให้เขาก็ยังงงเหมือนกันว่ามันหายไปได้ไงนะตอนนั้นผมก็เริ่มเอะใจแล้วครับ มันเริ่มแปลกๆแล้วและการพูดเขาก็พิมพ์มาบอก ก็น้องไม่ยอมโอนแต่แรกผมเลยโอนเอง ใช่ถ้าอย่างนี้ผมเห็นเขาพิมพ์มาอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่แล้วครับ ผมก็เลยติดต่อกับนักข่าวท้องที่ไปครับ ครับ
น้องครับจุดเริ่มต้นของการถูกคนโกงอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
มันเริ่มมาจากที่ว่าเงินผมหายในบัญชีเนี่ยมันเริ่มมาจากเขาบอกว่าไม่ต้องโอนเงินไปบัญชีกองกลางกรมตำรวจครับเขาก็สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งผมก็บริสุทธิ์ใจครับผมเห็นทั้งข้อมูลที่เขาคุยกับผมทั้งข้อมูลเว็บไซต์ที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ยมันน่าเชื่อถือครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมบริสุทธิ์ใจผมคิดแค่นั้นเนี่ย ผมให้ความร่วมมือตลอด เขาถามอะไรผมก็ตอบอันไหนไม่ใช่ผมก็ปฏิเสธ ครับ
แล้วมารู้อีกทีคือโดนโอนเงินออกไป
ใช่ครับมันรู้ตัวอีกทีโดนโอนเงินออกไปเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันโอนออกไปได้ยังไงผมไม่ได้เป็นคนโอนเอง
แล้วมันตอบว่าไงอ่ะ
มันตอบว่ามันตอบมาในไลน์นะครับผมถามมันว่าเงินผมหายไปไหนไหนบอกว่าตรวจสอบได้เงินในบัญชีจะไม่ถูกถอนไป มันบอกว่า คุณ ไม่โอนมาให้ผมผมเลยโอนเอง เนี่ยผมได้ยินคำเนี้ยผมทั้งโมโหทั้งเจ็บใจว่ามันโอนไปได้ยังไง